ที่จังหวัดลพบุรีสืบสานวัฒนธรรมประเพณีหล่อเทียนและเทียนพรรษา เก้า วัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่วัดดงน้อยตำบลโกโกอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีพระครูจันทร์สิริธรหรือหลวงพ่อสารันจนุทูปโมเจ้าอาวาสวัดดงน้อยได้ให้ความเมตตาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ โดยมีดร.รัชพลธุรพันธ์นายอำเภอเมืองลพบุรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีเปิดโครงการสืบสานวัฒนธรรมยลถิ่นโกโกทำบุญใหญ่โตหล่อเทียนเก้าวัดในงานประเพณีหล่อเทียนและแห่เทียนพรรษาเก้าวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายในพื้นที่เทศบาลตำบลโกโกอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีที่ให้ทุกท่านมาวัดเดียวได้ทำบุญถึงเก้าวัดประกอบด้วยวัดดงน้อยวัดป่าสักวัดโกโกวัดบ้านไร่วัดขุนนวลวัดบ้านใหม่วัดโคกม่วง วัดใหม่จำปาทองและวัดอัมพวัน โดยมีพุทธศาสนิกชนเยาวชนนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมากทั้งนี้เพื่อเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาและถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเป็นการส่งเสริมสืบสานและอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมของท้องถิ่นที่มีมาตั้งแต่โบราณ รวมทั้งเพื่อให้เด็กเยาวชนประชาชนในพื้นที่ได้ร่วมกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาเป็นการสร้างสัมพันธภาพที่ดีเกิดความรักความสามัคคีของคนในชุมชนและประชาชนจะได้ร่วมกันทำบุญร่วมกันและยังเป็นการปลูกฝังค่านิยมขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมสร้างความภาคภูมิใจให้กับเด็กเยาวชนได้มีส่วนร่วมในการส่งเสริมทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ต่อไปในอนาคตสำหรับประเพณีหล่อเทียนเข้าพรรษาเก้าวัดของจังหวัดลพบุรีเป็นประเพณีสำคัญของไทยที่สืบทอดกันมาแต่โบราณโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาเพื่อเป็นการถวายเทียนแก่พระสงฆ์ไว้ใช้จุดบูชาพระรัตนตรัยในช่วงเข้าพรรษาการหล่อเทียนพรรษาเป็นกิจกรรมที่แสดงถึงความสามัคคีของคนในชุมชน และเป็นการส่งเสริมพระพุทธศาสนาอีกด้วยในส่วนประเพณีแห่เทียนพรรษาเกิดจากความจำเป็นที่ว่าสมัยก่อนยังไม่มีไฟฟ้าใช้เช่นปัจจุบัน ดังนั้นเมื่อพระภิกษุอยู่รวมกันมากๆเพื่อปฏิบัติกิจวัตรเช่นการสวดมนต์ตอนเช้ามืดและพลบค่ำการศึกษาพระปริยธรรมการบูชาพระรัตนตรัยจำเป็นต้องใช้แสงสว่างจากเทียน ดังนั้นชาวบ้านในอดีตจึงได้รวมกันนำเทียนมาถวายซึ่งช่วงต้นก็คงจะถวายเป็นเทียนเล็กๆธรรมดาครั้นต่อมาก็ได้มีการมัดเทียนเล็กๆมารวมกันเป็นต้นคล้ายต้นกล้วยหรือลำไผ่แล้วติดกับฐานที่เรียกว่าต้นเทียนหรือต้นเทียนพรรษาและก็วิวัฒนาการมาเรื่อยๆจนเป็นเทียนพรรษาอย่างที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบัน ขอขอบคุณภาพข่าวจากคุณต้นสมชายเกศฉายหัวหน้าศูนย์ข่าวออนไลน์จังหวัดลพบุรีรายการสาระดีๆลพบุรีสนธยาศรีดีดำเนินรายการสวัสดีครับ